ค่ะดิฉันนางพิชรัตน์แสนสุรินทร์ผู้เข้าร่วมโครงการโคกนาโมเดลหมู่เด่นบ้านนิเวศค่ะ เหตุผลที่ได้มาขอเข้าร่วมโครงการนี้เพราะมีใจรักและชอบอยากเรียนรู้อยากศึกษาอยากรู้ว่าการปลูกผักปลูกหญ้าดินทำดินทำปุ๋ยเป็นยังไงไม่มีความรู้เลยอยากมาเข้าและศึกษาเรียน พัฒนาแปลนตามที่ได้เรียนรู้มาแต่ก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่ขอเวลาอีกนิด เพื่อทำให้สำเร็จเป้าหมายให้จนได้ มีวอมีอ่า อะไร ฝรั่งนั่นเริ่มปลูกผักมีพริก มีแกนปลูกแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่เพราะว่าดินเราแข็งก็ปรับปรุงดินใหม่อีกอยู่ แล้วก็ มีบ่อปลาแต่ว่าปลาไม่เหลือนี่ เพราะว่ามีนกเยอะก็เลยสนใจปลาคงจะไม่เหลือแล้วล่ะ แล้วก็มีกล้วยมี อ่าต้นน้อยหนามีพุทรา ปลูกมัน ปลูกพืชผักทุกชนิดที่พอจะปลูกได้ในระยะนี้ เนาะ อ่าก็มีแนวคิดอยากเชิญชวนพี่น้องให้มาเฮ็ดร่วมของโครงการนำเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีที่เขาได้เจริญรอยตามของในหลวงเอาคือว่าได้รับผลสำเร็จได้รับเกิดเป็นพ่อเพี้ยนคนที่เขาไปเรียนอบรมมาอ่ะเหมือนว่าได้ผล อ่ะอยากให้พี่น้องเนี่ยมาร่วมยันหน่อยเขาเอาได้ร่วมปลูกผักปลูกหญ้ากินเพื่อความพออยู่ความเพียนได้ เกิดเป็นยุคนี้ที่มันเขาท่วมโควิดมันลำบากเนาะเขาปลูกผักกันเองมันอ่ะ เฮ็ดให้เขาพออยู่ได้ไปเรื่อยๆแต่อนาคตอาจมีสมไปเขาอาจมีใหญ่อาจเห็นเห็นเขามีผลผลิตที่อาจจะได้เขาเป้าหมายกันเขามีวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณพัฒนา โครงการโคก หนองนาโมเดลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ให้โอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมครั้งนี้ ขอขอบคุณมากเพราะเป็นแรงบันดาลใจได้รับ ความรู้และความเข้าใจมากที่สุด